สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับรายการ The Intelligence Cyber News Report เชิญทุกท่านรับชมรับฟังสถานการณ์ไซเบอร์ที่น่าสนใจ และก็เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับ นั่นก็คือน้องกิฟต์นั่นเองจะมาร่วมเล่าสถานการณ์ไซเบอร์ในครั้งนี้นะครับ สำหรับวันนี้จะมีหัวข้ออะไรมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังบ้างนะครับน้องกิฟต์
สวัสดีค่ะ สำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้นะคะ มีด้วยกัน ห้า หัวข้อค่ะ หัวข้อแรก กลุ่มแฮกเกอร์ในจีน เขาใช้อุปกรณ์ ยู เอส บี เจาะระบบคอมพิวเตอร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ หัวข้อที่สอง แอปพลิเคชันสินเชื่อบังคับการอนุญาตการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อนำไปใช้ในการข่มขู่เหยื่อให้ชำระหนี้ค่ะ หัวข้อที่สาม โรงพยาบาลในฝรั่งเศสต้องหยุดการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหลังจากที่ถูกโจมตีด้วยมัลแวร์เรียกค่าไถ่ค่ะ หัวข้อที่สี่ รัฐบาลวานูอาตูถูกโจมตีทางไซเบอร์จนไม่สามารถปฏิบัติงานผ่านระบบออนไลน์ได้ หัวข้อที่ห้า การโจมตีทางไซเบอร์ต่อโดรนมีแนวโน้มที่จะถูกแสวงประโยชน์เพื่อใช้ในการสร้างความเสียหายเชิงกายภาพค่ะ
ครับผมแต่ละหัวข้อเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ งั้นเรามาพบกับข่าวแรกเลยไหมครับน้องกิฟต์
ได้เลยค่ะ สำหรับข่าวแรกนะคะ เป็นข่าวของกลุ่มแฮกเกอร์ในจีนค่ะ เขาใช้อุปกรณ์ ยู เอส บี สำหรับเจาะระบบคอมพิวเตอร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยได้มีการอธิบายจากบริษัทด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะคะ หรือบริษัท Mandiant เนี่ย เขาได้ระบุว่าเขาตรวจพบกลุ่มแฮกเกอร์ชื่อ ยู เอ็น ซี สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง จากจีนค่ะ แฮกเกอร์เนี่ยใช้อุปกรณ์ ยู เอส บี ในการปฏิบัติการจารกรรมข้อมูลหน่วยงานของรัฐและก็เอกชนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สหรัฐ ยุโรป และจีนค่ะ เขาทำการโจมตีมาตั้งแต่ปี หกสี่ ในเดือนกันยาค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฟิลิปปินส์เนี่ยมีหน่วยงานจำนวนมากตกเป็นเป้าหมายการโจมตี นอกจากนี้นะคะ บริษัท Mandiant ได้มีการตรวจพบมัลแวร์ใหม่ซึ่งมัลแวร์ใหม่นี้ได้มีการเปิดช่องทางลับให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถเข้าควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ของเหยื่อ แล้วทำการแพร่กระจายมัลแวร์ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นๆภายในเครือข่าย แล้วก็นอกจากนั้นที่ไม่ได้เชื่อมต่อเครือข่ายก็สามารถแพร่กระจายตัวเองไปได้ด้วยค่ะ สำหรับการปฏิบัติการจารกรรมข้อมูลของเหยื่อนะคะ เหยื่อเนี่ยจะอาศัยพนักงานในองค์กรค่ะ ที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการโดยการนำอุปกรณ์ ยู เอส บี ไปเชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์เป้าหมาย ทำให้แฮกเกอร์สามารถแพร่กระจายมัลแวร์เข้าสู่ระบบเครือข่าย โดยในปีที่ผ่านมานะคะ สำนักงานสอบสวนกลางหรือว่า เอฟ บี ไอ เนี่ยได้มีการแจ้งเตือนกลุ่มอาชญากรทางไซเบอร์ เขาจะใช้วิธีการส่งอุปกรณ์ ยู เอส บี ที่มีการฝังมัลแวร์ไว้ใน ยู เอส บี เนี่ยส่งไปในบริษัทที่อยู่ในสหรัฐผ่านไปรษณีย์ของสหรัฐอะค่ะ แล้วทีนี้แฮกเกอร์เนี่ยจะมีการหลอกลวงเหยื่อให้เหยื่อเนี่ยนำอุปกรณ์ ยู เอส บี ที่ได้รับจากไปรษณีย์มีการเชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานเพื่อให้ได้มีการจารกรรมข้อมูลของหน่วยงานนั้นๆได้ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ยู เอส บี ก็ยังเป็นเป็นวิธีการหนึ่งละกันนะครับ ที่แฮกเกอร์เนี่ยยังนิยมใช้อยู่ ถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยจะมีการใช้คลาวด์มากขึ้นนะครับ แต่หลายหน่วยงานก็ยังมีการใช้ ยู เอส บี อยู่ ก็ถือเป็นช่องโหว่ที่สำคัญมากนะครับน้องกิฟ
ใช่ค่ะ
สำหรับหัวข้อต่อไปก็เชิญน้องกิฟเล่าข่าวนี้ต่อเลยครับ
ค่ะสำหรับแอปพลิเคชันสินเชื่อที่มีการบังคับเหยื่อให้มีการอนุญาตเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลในสมาร์ทโฟนนะคะ แอปพลิเคชันสินเชื่อเหล่านี้มีจำนวนประมาณ สามร้อย กว่ารายการบน Google Play แล้วก็ App Store นะคะ ที่มีพฤติกรรมในการรวบรวมข้อมูลจำนวนมากบนแอปพลิเคชันสินเชื่อเหล่านี้เนี่ย แล้วก็พบมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในแอฟริกา ในอินเดีย โคลอมเบีย แล้วก็เม็กซิโกค่ะ โดยข้อมูลจากการวิเคราะห์นะคะ พบว่าแอปพลิเคชันหลายรายการเหล่านี้เนี่ยมีการเขียนโปรแกรมที่มีความอิสระมาก แล้วก็ใช้การหลอกลวงเหยื่อในการกู้เงินที่ไม่เป็นธรรม โดยแฮกเกอร์นะคะจะมีการใช้ประโยชน์จากความต้องการของเหยื่อค่ะ โดยการใช้วิธีในการนำเสนอสินเชื่ออนุมัติไวพร้อมเงื่อนไขการกู้ที่มีการสมเหตุสมผลมากขึ้นให้เหยื่อหลงเชื่อค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันจะต้องได้รับความยินยอมในการเข้าถึงข้อมูลบนสมาร์ทโฟนของเหยื่อที่นอกเหนือจากการขอสินเชื่อทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น แฮกเกอร์มีการขออนุญาตการเข้าถึงรายชื่อผู้ติดต่อ ประวัติการโทร รายการ เอส เอ็ม เอส เพื่อนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะไปใช้ในการข่มขู่เหยื่อในภายหลัง ซึ่งบางครั้งนะคะมีการกดดันให้เหยื่อเนี่ยชำระหนี้โดยข่มขู่ว่าการเปิดเผยข้อมูลการกู้เงินและข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆของเหยื่อเปิดเผยต่อรายชื่อผู้ติดต่อหรือว่ารายชื่อสมาชิกในครอบครัวของเหยื่อค่ะ
น้องกิฟนี่เคยเคยได้รับลิงก์ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเหล่านี้ไหมครับ
เคยได้รับอยู่บ่อยๆค่ะ แต่ว่าไม่คิดที่จะกดเข้าไปเลยค่ะ
อ๋อดีแล้วครับ ประเทศไทยนะครับก็มีสถิติที่ค่อนข้างน่ากังวลนะครับในการโดนหลอกลวงผ่านแอปพลิเคชันเป็นจำนวนมากนะครับ น้องกิฟมีคำแนะนำให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านไหมครับว่าจะต้องป้องกันอย่างไร
ตอนติดตั้งแอปพลิเคชันสินเชื่อของธนาคารต่างๆอะค่ะ ก็จะมีการขออนุญาตในการเข้าถึงสิทธิ์ของสมาร์ทโฟนต่างๆ ส่วนใหญ่ผู้ใช้งานทั่วไปก็มักจะกด skip หรือว่ากดเลื่อนเพื่อยอมรับ แต่แนะนำให้อ่านรายละเอียดเหล่านั้นให้ดี เพราะว่ามันจะเป็นการขออนุญาตการเข้าถึงสิทธิ์ของเราในสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นรายชื่อผู้ติดต่อประวัติการโทรทั้งหลายอะค่ะ หมายถึงเขาสามารถควบคุมข้อมูลเหล่านั้นของเราได้เลย ก็แนะนำให้อ่าน privacy เหล่านี้ให้ดี
ครับผม
ค่ะ สำหรับข่าวที่สามนะคะ เป็นข่าวของโรงพยาบาลในฝรั่งเศสค่ะ จะต้องมีการหยุดการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเลยภายหลังจากการที่ เอ่อ ได้มีการถูกโจมตีด้วยมัลแวร์เรียกค่าไถ่ค่ะ โดยประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เขาได้มีการประกาศเลยว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลแวร์ซาย โรงพยาบาลอังเดรแมกนอร์ โรงพยาบาลริชาร์ด และบ้านพักคนชราเดสแปงนะคะ เขาถูกโจมตีด้วยมัลแวร์เรียกค่าไถ่ ส่งผลให้จะต้องมีการหยุดการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ซึ่งขณะนี้นะคะ มีผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายนี่อยู่จำนวนประมาณ หก รายค่ะ ในจำนวนนี้มีรายที่เป็นผู้ป่วยวิกฤตที่จะต้องเข้า ไอ ซี ยู อยู่ สาม ราย และจะมีอีก สาม รายเป็นเด็กทารกแรกเกิด ซึ่งผู้ป่วยทั้ง หก รายนี้ค่ะ จะต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในหอผู้ป่วยอยู่ตลอดเวลา ทำให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องมีการละทิ้งภารกิจหน้าที่เพื่อไปเฝ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ถูกโจมตีอยู่ค่ะ โดยจำนวนเงินเรียกค่าไถ่ที่แฮกเกอร์เรียกร้องมาเนี่ยยังไม่สามารถระบุมูลค่าได้อย่างชัดเจน แต่ว่ากฎหมายของฝรั่งเศสเนี่ยเขามีข้อกำหนดซึ่งห้ามไว้เลยว่าสถานประกอบการห้ามมีการจ่ายเงินเรียกค่าไถ่กลุ่มอาชญากรทางไซเบอร์ ซึ่งตำรวจก็อยู่ระหว่างการเตรียมส่งฟ้องคดีค่ะ เหตุการณ์นี้ก็ไม่ใช่การโจมตีต่อระบบบริการสาธารณสุขของฝรั่งเศสเป็นครั้งแรก เพราะว่าสถานพยาบาลเป็นเป้าหมายแรกของการโจมตีทางไซเบอร์เป็นรายวันเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยสามารถสกัดการโจมตีไว้ได้ค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าประเทศไทยก็เคยมีเหตุการณ์การโจมตีแรนซัมแวร์ด้วยนะครับ ที่โรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลสระบุรีนะครับ ก็เคยโดนการโจมตีด้วยมัลแวร์เรียกค่าไถ่นะครับ หรือแม้แต่มีการพัฒนาระบบของมัลแวร์เรียกค่าไถ่เพื่อให้กลุ่มแฮกเกอร์ที่มีขนาดเล็กดาวน์โหลดไปใช้งานเรียกค่าไถ่ แล้วก็พอเรียกค่าไถ่สำเร็จเนี่ยก็จะมีการแจกจ่ายเงินนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หน่วยงานรัฐบ้านเรานะครับ หรือหน่วยงานเอกชนก็ต้องเตรียมรับมือกับภัยคุกคามเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับข่าวที่สี่ครับน้องกิฟมีอะไรเล่าให้ฟังบ้างครับ
ค่ะสำหรับข่าวที่สี่นะคะ เป็นข่าวของรัฐบาลวานูอาตูค่ะ ถูกโจมตีทางไซเบอร์จนไม่สามารถปฏิบัติงานผ่านระบบออนไลน์ได้ค่ะ ซึ่งคล้ายคลึงกับข่าวที่สามเลยนะคะ เครือข่ายของคอมพิวเตอร์ของรัฐบาลวานูอาตูค่ะ ถูกโจมตีด้วยมัลแวร์เรียกค่าไถ่เช่นกัน ส่งผลให้เจ้าหน้าที่จะต้องทำงานด้วยคอมพิวเตอร์และก็บัญชี Gmail ส่วนตัวของเจ้าหน้าที่เองเลยค่ะนอกจากนี้ยังต้องใช้เครื่องพิมพ์ดีดแทนการพิมพ์งาน แล้วก็ต้องมีการเขียนเอกสารด้วยมือเพื่อแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าค่ะ ขณะที่ประชาชนผู้รับบริการจากรัฐบาลนะคะ จะต้องใช้สมุดหน้าเหลืองเนี่ยในการค้นหาหมายเลขโทรศัพท์เพื่อติดต่อหน่วยงานราชการแทนการติดต่อทางออนไลน์ อันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความเสียหายจากการโจมตีทางไซเบอร์ที่เกิดขึ้นในประเทศขนาดกลางถึงเล็กนะคะ รัฐบาลวานูอาตูนะคะ ได้มีการรายงานว่าได้มีการตรวจพบการโจมตีทางไซเบอร์ตั้งแต่ ห้า พฤศจิกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแล้วค่ะ ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ รัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยได้มีการส่งความช่วยเหลือ ด้านเทคนิคให้แก่รัฐบาลวานูอาตูเพื่อฟื้นฟูความเสียหายจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น โดยเจ้าหน้าที่เทคนิคของวานูอาตูค่ะ เปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยสามารถแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวได้แล้วด้วยการอัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วก็ย้ายที่เก็บไฟล์ข้อมูลต่างๆเนี่ยไว้บนระบบคลาวด์เพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการข้อมูลค่ะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยที่เกิดการโจมตีทางไซเบอร์เนี่ยมันมีเหตุผล มีอุปสรรคจากการขาดแคลนบุคลากรที่มีทักษะค่ะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากหน่วยงานหรือว่าองค์กรภายนอกในการดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวค่ะ ค่ะสำหรับข่าวที่ห้านะคะ เป็นการโจมตีทางไซเบอร์ต่อโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับค่ะ มีแนวโน้มที่จะถูกแสวงประโยชน์เพื่อสร้างความเสียหายเชิงกายภาพ การโจมตีทางไซเบอร์ต่ออากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนี้นะคะ ของภาคเอกชนมีแนวโน้มที่จะถูก แสวงประโยชน์หรือใช้ประโยชน์เพื่อสร้างความเสียหายให้เกิด ความรุนแรงเชิงกายภาพนะคะ โดยแฮกเกอร์เขาจะใช้วิธีการควบคุมเครื่องเหยื่อจากระยะไกลเพื่อใช้ในการปฏิบัติการสอดแนมของเขาค่ะ หรือว่าการใช้โดรนเพื่อขนส่งสิ่งผิดกฎหมาย อาจจะมีการส่งสัญญาณรบกวนการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ อาจเป็นไปได้ว่าจะใช้โดรนในการก่ออาชญากรรมหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โดรนเพื่อการโจมตีหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ การลักลอบติดต่อกับนักโทษในเรือนจำ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากนะคะ สำหรับหน่วยงานความมั่นคงของรัฐนะคะ เนื่องจากโดรนเนี่ยเป็นสินค้าที่แพร่หลายอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ไม่มีกฎหมายควบคุมที่ดีพอนะคะ ซึ่งคาดว่า ในปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบสาม มูลค่าการซื้อขายโดรนทั่วโลกจะเพิ่มขึ้นถึง เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามล้านหกหมื่น บาทไทย โดยมีสัดส่วนการใช้งานมากที่สุดนะคะ อยู่ที่ภาคการทหาร ตามด้วยภาคธุรกิจ แล้วก็ภาคการขนส่งตามลำดับค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้โดรนส่วนบุคคลอีกจำนวนมากที่ไม่นำอุปกรณ์โดรนไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย โดยเฉพาะกลุ่มอาชญากรทางไซเบอร์ที่สามารถใช้โดรนในการโจมตีทางไซเบอร์ได้อย่างเป็นวงกว้างค่ะ คล้ายๆกับการโจมตีโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ เร็วๆค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ก็คือแฮกเกอร์เนี่ยสามารถเข้าควบคุมอุปกรณ์ได้ผ่านการดักรับสัญญาณวิทยุที่เราส่งสัญญาณกันไปมา แล้วก็มีการดักรับผ่านสัญญาณ Wi-Fi ซึ่งเป็นช่องทางหลักของโดรนเลยนะคะ เพื่อใช้ในการขโมยข้อมูลยืนยันตัวตนของผู้ใช้งาน หรือว่าอาจจะใช้การสำรวจช่องโหว่ของอุปกรณ์เน็ตเวิร์กเพื่อการโจมตีที่ ซับซ้อนแล้วก็รุนแรงมากขึ้นค่ะ
สำหรับโดรนนะครับก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสำคัญเลยที่ถูกใช้งานอยู่บ่อยครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่าแม้แต่สงครามรัสเซียและยูเครนเนี่ยก็มีการใช้โดรนเป็นจำนวนมากในการโจมตีกันนะครับ หรือมีการสอดแนมด้วยโดรน เพราะว่านอกจากจะลดการสูญเสียกำลังพลแล้วก็ยังมีขนาดเล็กนะครับ พกพาง่ายด้วย ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่ากลัวนะครับ ในอนาคตเนี่ยและยิ่งถ้ามีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยควบคุมในการบินอัตโนมัติ มีการจำลองภาพสามมิติ และก็ สามารถบังคับให้บินภายในอาคารแคบๆ หรือที่ไร้สัญญาณได้เนี่ย จะถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว และถ้าตกไปอยู่ในมือของ กลุ่มก่อความไม่สงบหรือกลุ่มต่างๆที่ใช้ในทางผิดจุดประสงค์นะครับ อาจจะก่อผลเสียร้ายแรงทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินเลยก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มก่อการร้ายอาจจะนำโดรนเนี่ยมาใช้ในการทำระเบิดพลีชีพหรือปฏิบัติการทางทหารก็เป็นได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องกิฟต์มากนะครับที่มาเล่าข่าวให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านในวันนี้สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการติดตามรับฟังสถานการณ์ไซเบอร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ทุกอาทิตย์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จะผลิตคอนเทนต์ดีๆสู่ท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมและน้องกิฟต์ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ